สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิม มาคลิปนี้มา
มา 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 ให้พี่น้องเพิ่นมา
มายาม มาเบิ่งผู้เฒ่าพี่น้อง แต่ว่าเจ้าของยังกินข้าวบัดนี้ เอ้า เดี๋ยวลูก เดี๋ยว เดี๋ยว ลูกสาวมาเถียง ให้พ่อกินก่อนนะ หนูกินเป็นไหมเนี่ย น้องขออนุญาตนะ
ทางนั้นแม่นหยังมันถืก 5 บาท ถืก 10 บาท
หืม ไหน
ทางนั้นแม่นหยังคือถืก 5 บาท ถืก 10 บาทจัง
เอาคือบ่ต้มเปื่อย พี่น้องสิกินเลย จะบอกว่าบ่ทันลวกนะ
กัดเลย มันยังไม่ลวก
ลวกยัง
กัดเลย บ่ทันลวก
บ่ทันลวกสิ เหรอ มาพี่น้อง พ่อยุทธบ่เคยกินนั่น ดิบ
ปันนี้ยังสิบ่รู้จักว่าลวกบ่ลวก เห็นเขาเบิ่งในคลิป เอ้า มันกินได้อยู่บ่หมากกระเจี๊ยบ ข่อยว่า
ครั้งแรก
อันนั้นล่ะข่อยเลยลองเบิ่ง
บ่ตายจ้ะ
แซ่บบ่
บ่ตายไหม
อันตายแต่สุกมันก็สิตายคือเก่า แล้วบ่หาแต่กินดิบดอก
อีหลีพี่น้อง เกิดได้ไงมา อายุจน 30 45 ปีเนี่ย
เห็นเขาเบิ่งกินในคลิปก็เลยเอามากินลองเบิ่ง
เอ้า ลูกข่อย โอ้ย พี่น้อง เบิ่งเนี่ย ของแข้งของขาอยู่
ใส่เลขอีแก้ว
หืม
มันไม่กินข้าวอ่ะ
เลขใหญ่
ฮะ เพิ่งกินข้าวมา กินที่ไหน
มา
กินที่นี่
มึงได้กินแบบนี้กินไหม
กินตำส้มเป็นก่อน
ผู้กินเป็นบ่หมากกระเจี๊ยบ หมากกระเจี๊ยบดิบ
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย ยำที่อยู่
ยำลิ้น
ยำที่ศพ
เจ้าไปแต่
คิดฮอดหมู่พี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็น จักเทื่อปานนี้หมู่ก็สิวุ่นวายไผถงไว้แน่บ่ปานนี้
เห็นนั่นนายคำหูโทรมาหาเจ้า เจ้าได้รับบ่
ครับ เป็นที่เจ้าฮอดไสแล้วพ่อเพิ่นน่ะ
โต๊ะแตก
มา
มา
คือ 20 บาท
เอานางเปิ้นไปใส่ชมพู่ คือบ่เอิ้นน้องเปิ้น
มานั่งเก้าอี้พับไหม
เทื่อแรกที่ มาเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวมากินเด้อตำบักหุ่ง
เอาอีเดียดิ เอาอีเดียดิ มาเถอะ เดียดิ
อันนี้ คาบสวยเฮาติเฮา
อืม เขาฟิวกัดตีนแม่
แซ่บตัวละพี่น้องเทื่อแรก
พี่น้องเบิ่งเพิ่นๆก็สิว่าบ่พริกหยวก
ท่านโดนกระหยอกกันปากแตกได้บ่เนี่ย
พี่น้องเบิ่งเพิ่นๆก็สิว่าบ่พริกหยวกเด้เนาะ บ่พริกหยวก
บ่แม่นพริกหยวกเด่น
น่าจะ ไปบ้างเนี่ย นั่นนั่น กระดูก กระดูกมีนิดหน่อย
ตะวันกินบ่ลูก กินทอด
เยเต่ามาป้อนมันแม่เยเต่า
แม่มาป้อนมันแม่ นี่มาเอาอะไรเนี่ยเร็วหยิบเอาเร็ว
มีนิดหน่อย
มันพริกหยวกเลยพี่น้องมักยังวะกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ ที่มันมีเนื้อๆน่ะเนาะอืมนั่น ไม่ต้อง
หืม
กัดไล่ไปเลย เห็นไหมเขากิน เออ อย่ามั่มมืออย่ามั่มบังกล้องตัวนั้นบัง
<laughs>
กินแล้วจะเอามือมาบังเขาก็จับทั้งนั้น
บ่ได้ตัดต่อเด้กินดีๆเด้
กินแล้ว กินแต่วันที่มุ่ง
แต่วันนี้ยำแห้งบ่ได้ แจ่วสิพาขาด
คืนเราก็บ่ได้เอากาแฟมาอั่นไว้ท่าผสมเนาะ ผสมมากินดี
อืม
เออ อืม
มันก็ลูกสาว
ว่ากินหยังก็กินคือกันว่ากระเจี๊ยบ
อืมกินเป็น เคยกินไหมน่ะ
เนาะ
กินดีป่ะ อืม
ไอ้แก้ว โอ้เอิ้นเฮา
แต่กินกระเจี๊ยบดิบดี
ฮะ กินได้เหรอ
มันลดไขมันในเลือด
ครั้งแรกนะเนี่ย เราเพิ่งรู้ว่ากินได้ มายายนั่ง
อา
ไขมันในเลือด
กินให้พี่น้องเบิ่งก่อนสิเด้อ
การกิน
เพ่เพ่เพ่
ฟังกันป่าละวันน่ะไขมันในเลือดน่ะลดดีมาก
เหรอ
แล้วไขมันในตับ
ม่วนค่ะ
มากกระเจี๊ยบ
มากยังล่ะ
มากกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบดิบนะ
ว่ามันอันนั้น
พักลืนพักอีหยังพักมากกระเจี๊ยบนั่นล่ะ ว่าอาวันพริกหยวกบ่
บ่ว่าอ่าว่ามันอันดอกพักตก
อืม
ว่าเรียกว่าเอาโคเกี่ยวคือบ่ปอก
เบียดคือไปกินละลูก
กินเยอะจะกิน
ไข่ไปนอนน้ำพี่ผู้ท่านล่ะ
มีลมหนาว
ติงแม่เฮียนไม่ติง
น้องเวทก็ไปนอนน้ำพี่ผู้
ลาก็อยู่นี่
นอนน้ำเยผู้นอนกับพี่ผู้
พี่พูดจะข้าม
ยัง
นะ
เอากินกินพักกันกิน
นั่นเพิ่นว่าเพิ่นกินบ้างนั่น
บางสี่โมงแล้ว
โมงแล้ว
คนไทยมันจะไปกินกัน
มาหอดบางสี่โมง
อันนี้กินข้าวเหนียวเป็นบ่ล่ะ
กินเป๊ะ
เป็นแต่กันสิบ่ถนัดดอกมันอืดเด้
หน้าไม่เนื้อทอดกับลาบ
ที่ใส่ละลูก
อะไร
อยู่ในตู้เย็นบ่
ทอดแล้วนะ
น่ะตูก็แบบ
เนื้อทอด
ตูก็อันไอ้หนุ่ยทุกหมู่เดียวกันบ่
เนื้อเนี่ย
หมู่เดียวกัน
ยังมาบวชน้ำกันไปบวชอยู่บ้านบวชเขียน
ไปบวชน้ำกัน
ผู้นั้น
หมายว่า
หนุ่ยน่ะน้องนี่แล้วไปบวชน้ำกันเออ
ไอ้ลูกเจ้า
อาสิเมียให้กลาง
เอามานอนอยู่นี่เลยเพิ่นว่าอยากแย่งไฟทั้งคืนทั้งหลัง
โอ้ยหนีไปตุ๊บแม่กูว่าคนลูกแก้วพ่อใหญ่เมียคนเมียเนี่ยจะไปหา
กินไม่กินกินกันอะไรกิน
เฮียนเล่าว่ามีผู้อยู่เนาะ
กินข้าว
กินบ้างมัน
มีลาบด้วย
อิ่มแล้วกินปีเปิดมีเครื่องหมอกเขาเยอะอยู่
มีลาบกับเนื้อทอดด้วย
จะพูดแบ่งมาให้พ่อ
อยู่อยู่ได้เบิ่ง
ว่าเลยอ่ะ
เอาจานเอาซ้อนเอาซ้อนนั่นแม่แบ่งลงแม่แม่บ่มีซ้อน
ไปยัง
เอาพอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
โอ้
กินเยอะๆ จะได้ลดไขมันในตับ ไขมันในตับ
ไขมันอะ มันไม่ยึงเนี่ย
ถามหาแต่แนวยึง ผัดกาแฟนี่ก็บ่ยึงเนี่ย พี่น้อง แต่ละคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ แล้วกันพ้อกันใหม่คลิปหน้า
สำหรับคลิปนี้
สำบายดีพี่น้อง